สวัสดีทุกท่านครับผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ Time Frame Day นะครับปิดเขียวนะฮะ มีแนวต้านที่จะต้องขึ้นไปเจอนะครับมีอยู่ 2 ต้านใหญ่ๆ นั่นเองนะครับก็จะมี 33868 ครับแล้วก็ 34119 นะครับโดยประมาณ break high นะครับถ้า high จะอยู่ประมาณ 34270 แผนวันนี้จะมองยังไงดีนะฮะ หากเป็นแผนในฝั่งของการมองย่อ buy นะครับจะใช้แนวรับอยู่ที่แถว 33550 นะครับหลุดกรอบลงไปก็จะไปใช้ 33195 ถึง 33049 นะครับกรอบด้านล่างเลยกรอบค่อนข้างกว้างนะครับ ระยะของการที่จะมีการกลับตัวได้เนี่ย ใกล้ที่สุดเลยก็คือ 33868 เดี๋ยวไปดูใน lower time frame นะครับ H1 ในส่วนของ H1 นะครับก็ยังไม่มีการเสียโครงสร้างนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่ามีโอกาสที่จะสร้างราคาที่เป็น High ที่สูงขึ้นหรือเปล่านะครับเบื้องต้นมี2 High นะครับ1 High 2 High แต่ยังไม่มีการเสียโครงสร้าง แต่อย่างใดนะครับยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัว ฉะนั้นแล้วนะครับราคายังคงมีโอกาสผลัก ตัวขึ้นต่อนะครับผมตามแนว นี้เลยนะครับผมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวยังไงรอดูการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างถ้าหากว่าจะเล่น สวนในฝั่ง sell นะครับกรอบราคาก็ 2 แนวนะครับ338 68 ถึง 34119 นะครับ เดี๋ยวตีในส่วนของ Fibo ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะ เหลือกรอบนะครับตอนนี้อยู่ในกรอบของ 70 และ 79 ถ้าหากมีการเบรก กล่องเขียวกล่องแรกนี้ขึ้นมานะครับก็จะ มาเล็งอีกทีก็คือในโซนของ 79 และ 89% นั่นเองนะครับ โอเคครับก็อัปเดตประมาณนี้ในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับ หากมีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับในส่วนของเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ